สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวชุดนอนนาชุดโซล่าเซลล์ชุดเล็กครับ ชุดนี้เป็นชุดอินเวอร์เตอร์ห้าร้อยวัตต์ครับ ชุดอินเวอร์เตอร์ห้าร้อยวัตต์ มาพร้อมกับเบรกเกอร์สองตัว เบรกเกอร์โซล่าเซลล์ เบรกเกอร์แบตเตอรี่ พร้อมกับ charger สามสิบแอมป์ แล้วก็จะมีเต้าเสียบ มีเทอร์มินอลต่อสายให้ ชุดนี้เป็นชุดเริ่มต้นครับ สามารถใช้งานได้เลย ซื้อไปสามารถใช้งานได้ทันที ไม่ต้องต่อสายอะไรทางร้านต่อให้เรียบร้อยหมดแล้ว ชุดนี้ เป็นชุดเริ่มต้นครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ไปพร้อมเลย แบตเตอรี่ สิบสองโวลต์ ห้าแอมป์ นะครับ แล้วก็ จะมีแผงโซล่าเซลล์ให้ แผงโซล่าเซลล์ ยี่สิบ วัตต์ ยี่สิบ วัตต์พร้อมสาย เห็นไหมฮะ สาย ยี่สิบ เมตร เอ้ย พูดผิดครับ ขอโทษ สาย สิบ เมตร แผงโซล่าเซลล์ ยี่สิบ วัตต์ สาย สิบ เมตร ทางร้านก็จะต่อไปให้เรียบร้อยเลย คุณลูกค้าแค่ซื้อไปแล้วเอาแผงออกแดด เปิดเบรกเกอร์ ต่อแบต เปิดเบรกเกอร์ เปิดอินเวอร์เตอร์ ใช้งานได้ทันที ไม่ยุ่งยาก ใช้งานง่าย ชุดนี้เหมาะสำหรับการใช้ไฟที่ใช้ไฟไม่เยอะ ใช้ไฟพื้นฐานเบื้องต้น เช่น เอาไปเปิดไฟได้ เปิดหลอดไฟ ยี่สิบ วัตต์ สองหลอดอะไรได้อยู่ครับ เหมาะสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือ ชาร์จไฟฉาย ไฟคาดหัว อันนี้เหมาะ เปิดพัดลม เปิดพัดลมก็เปิดได้ ขนาดแบตเตอรี่ ขนาดนี้ก็เปิดได้อยู่ สองสาม ชั่วโมงได้อยู่ครับ เปิดพัดลมได้ หุงข้าวหม้อเล็กๆได้ ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ นะฮะ ชุดนี้ทางร้านก็มาแนะนำให้คุณลูกค้าเป็นชุดเริ่มต้น ขั้นตอนง่ายๆครับ ทางร้านจะต่อสายไปให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีตัวหนังสือบอกสายโซลาร์เซลล์ก็จะเข้าตรงนี้ แบตก็ตรงนี้ ก็นำแผงโซลาร์เซลล์ตากแดดได้ได้เลย ตามที่คุณลูกค้าต้องการเลย ชุดนี้จะพร้อมแผงไปเลยนะครับ ชุดนี้เป็นชุดเริ่มต้นพร้อมแผงไปเลย แผงโซลาร์เซลล์ ยี่สิบ วัตต์ เอาแผงออกแดด ติดบอร์ดตัวนี้ตามที่ต้องการเลย จะติดตรงไหน ขั้นตอนแรกก็คีบแบต แบตเตอรี่ก็ ดำลบ แดงบวก พอคีบแบตเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็มาเปิด เบรกเกอร์แบตเตอรี่ พอเปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ ตัว charger เริ่มทำงานแล้ว มันจะขึ้นบอก ตอนนี้อันนี้คือ สิบสองจุดเก้า โวลต์ คือแรงดันของแบตเตอรี่นะขนาดนี้ พอเปิดแผง เปิดแบตเสร็จแล้ว ก็มาเปิดเบรกเกอร์แผง เบรกเกอร์แผงก็โซล่านี่ครับ เห็นไหมฮะ แผงทำงานแล้วมันจะกระพริบนี่เห็นไหมไฟเข้าแล้วมันจะขึ้นเป็น สิบสาม เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาใช้ไฟ เราสามารถชาร์จโทรศัพท์ ตรงนี้ได้เลย ถ้าอยากชาร์จนะครับ ชาร์จตรงนี้ได้เลย ตรง charger เนี่ย เสียบชาร์จได้เลย ไม่มีปัญหาอะไร เห็นไหมชาร์จเสร็จแล้วชาร์จได้ ถ้าเราจะใช้งานไฟ ไฟบ้านธรรมดาไฟแบบไฟบ้านธรรมดาไฟ ยี่สิบ โวลต์อ่ะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เราก็มาเปิด อินเวอร์เตอร์ เห็นไหมครับอินเวอร์เตอร์ทำงานนะ ถ้าพัดลมทำงานคืออินเวอร์เตอร์ทำงาน ขณะที่อินเวอร์เตอร์ทำงานไฟสีเขียวมันจะขึ้นมา เห็นไหมครับ ไฟสีเขียวจะขึ้นมา เห็นไฟสีแดงข้างข้างๆไหมครับ ไฟสีแดงจะขึ้นก็ต่อเมื่อหนึ่ง ใช้งานเกิน วัตต์ ที่มีเช่น ห้าร้อย วัตต์ ใช้ได้เต็มที่ แปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่เกิน สามร้อย วัตต์ ถ้า เราโหลดเกิน สามร้อย วัตต์ เสียงมันก็จะดัง ไฟสีแดงก็จะขึ้น ก็จะใช้ไฟไม่ได้ เพราะว่ามันเกิน ถ้าแบตเตอรี่ต่ำ มันก็จะขึ้นเหมือนกัน แบตเตอรี่ต่ำ กำลังไฟที่อินเวอร์เตอร์จะผลิตไม่พอ มันก็จะขึ้นสีแดงเหมือนกัน ไม่ต้องตกใจ ถ้ามันขึ้นสีแดงก็ชาร์จแบต ให้เต็ม ก็จะใช้ได้เหมือนเดิม ถ้าแบตต่ำไป ถ้าแบตต่ำลงถึง สิบเอ็ด โวลต์ มันก็จะทำงานไม่ได้นะครับ ไม่ต้องตกใจ อินเวอร์เตอร์ก็จะร้อง จะทำงานไม่ได้ ครับ อันนี้ อันนี้กำลังชาร์จ อันนี้แดดมันร่ม <laughs> ลมแรงมากครับ อยู่ที่อ่าง บรรยากาศดี เลยมารีวิวให้คุณ ให้คุณลูกค้าได้ดู ทีนี้พอเปิดอินเวอร์เตอร์แล้วจะมาใช้ เปิดอินเวอร์เตอร์เสร็จแล้วก็สามารถเสียบปลั๊กได้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวผมถอดนี้ออกก่อน ถอดจึ๊บ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ก็เสียบปลั๊กได้เลยครับ เสียบเห็นไหมฮะ ทำงานแล้ว ชาร์จแบตได้แล้ว ก็มาเสียบอีก แค่นี้ครับ ง่ายๆ ขั้นตอนง่ายๆ ชุดนี้เป็นชุดเริ่มต้นชุดนอนนาที่ใช้ไฟไม่เยอะ ใช้ไฟไม่เยอะมาก ชุด อินเวอร์เตอร์ ห้าร้อย วัตต์ จะมี สามร้อย วัตต์กับ ห้าร้อย วัตต์ครับ ราคาก็จะแตกต่างกันตามวัตต์ของอินเวอร์เตอร์ ชุดอินเวอร์เตอร์ ห้าร้อย วัตต์เนี่ย อ่า มันจะอยู่ที่ สามพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ พร้อมแบตเตอรี่พร้อมชุด แต่ถ้าเป็นชุด สามร้อย วัตต์ ก็จะอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ ถ้าสนใจสินค้า เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ลิงก์ลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปนะครับ ลองเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้ ถ้าสนใจเข้าไปกดใต้คลิป หรือคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบ ง่ายๆครับ ไม่ยาก รอรับของและจ่ายเงินที่หน้าบ้านได้เลยครับ สามพันสามร้อยเก้าสิบ สำหรับ สามร้อย วัตต์ ครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป คลิปหน้าผมจะมารีวิวการใช้งานให้ดูอีกทีหนึ่ง วันนี้ไม่ได้เตรียมของมา ขอบคุณครับที่ดูจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ